สบายดีพี่น้องเมื่อสุขุสุคนวันนี้ก็พบกับสนางพาแซ่บคือเก่านะพี่น้อง วันนี้บรรยากาศยามเช้าเด้อพี่น้องฝนตกลิน วันนี้สนางก็จะได้มาข่าวครัว ทอดหัวปลากับก้างปลาแล้วก็ก้อยซี้นไก่เด้อพี่น้องวันนี้เฮาก็เข้าไปชมกันเลยนะพี่น้องเนาะ ก้างปลากับหัวปลาสนางก็เอือบเป็นที่เรียบร้อยเด้อพี่น้องวันนี้เฮาสิเตรียมทอดกันเลย ส่วนทางนี้เรากำลังซอยซี้นไก่ บ่าวอุ้มเพิ่นซอย
สินไก่กระแดงนี่
อันนี้น้ำมันเราก็เดือดได้ที่เด้อพี่น้อง วันนี้ทอดปลาฮากระซุกเป็นที่เรียบร้อยเลยพี่น้องกรอบกรอบวันนี้มาต่อ อานาก้อยไก่กันเลยพี่น้อง วันนี้เราก็ขัวสิ้นไก่นะพี่น้องสิ้นไก่ก็สิ้นไก่ตี้มาจากแดงๆนี่พี่น้อง สิ้นไก่เราก็ขัวสุกเป็นที่เรียบร้อยเลยพี่น้อง วันนี้เราก็ปรุงเกลือเป็นนัวหมักให้ใส่เลย ตามด้วยน้ำปลาแดก กินเอากระปะน้ำมะนาวเปียงใส่เดิมบวงหนึ่งเพียงหนึ่งพี่น้อง เอาผิดว่าถือก็ขอโทษขออภัยหลายๆสาวนางกะ เนี่ยก็ใส่ข้าวคั่วลงไปเลยพี่น้อง ตามด้วยหอมป่นหอมรวมลงไป วันนี้สาวนางก็ลวกผักต่อเลยพี่น้องลวกผักกะหล่ำปีแล้วก็จี่มะเขือตำแจ่วปลาแดกเลยพี่น้อง ลวกผักหากระซุกเป็นที่เรียบร้อยเด้อจ้าพี่น้อง อันนี้ก็ก้อยซี้นไก่ แจ่วปลาแดก ก้างปลา มามาพี่น้องมากินข้าวนำกันยามเช้า เมื่อสุขุสุคน
พี่น้อง
สบายดีพี่น้องมามามากินข้าวเช้านำกันพี่น้อง เอาละข้าวนี่ กินก้อยไก่กินทอดปลาบ่ลง อ่าๆข้าว อืม
ยังไม่ปากเลย
อ๋อ ไม่ต้อง แซ่บมากกรอบ
แซ่บ น้ำ น้ำ
กินน้ำ
อืม
ไม่รู้
ไม่มันบ่อยากกินข้าวเด็ก
เจ็บกระเพาะหรอ
ฮะ
เจ็บกระเพาะ
ไอเก็บ
เจ้าอะ
บ่ค่ะ เราบ่เราจะกินข้าวเพื่อนผ่าน
ไม่ใช่
ตอนนั้นเราที่มาว่ะ
เป็นน้อยเรามาฮะ
บัดนี้
มาเริ่มมาเริ่มพี่น้อง
เราบ่หันเพื่อเราอิ่มเลยจ้ะค่ะ
อืม
เคียงรถไปไว้แล้วมาหอดแล้วเนาะ
ทำแบบ
แม่อิ่มแล้ว เราอิ่มแล้วแม่
ก็จะไปล้างยาขาวหรอวะ มองไม่รู้ค่ะ
แต่เขาอิ่มเลย
อืม
ไม่แนะนำในห้องนี้
ยังกินอยู่ ไปอีก อ้าว
พากันกินข้าวกับน้ำพี่น้อง
ข้าว
อร่อยเนาะอร่อยเลยกิน
พออุ้มก็บออยู่ พออุ้มเราไปเราไปเห็ดเบีย
เช้าเราไปเห็นเรียกเหรอ หาเห็นเรียก เอาเงิน พอจะยังอยู่จะกิน แหล่เด็กก็ไม่ได้พูดแต่คนแล้ว พอจากเงินมาซื้อขนมให้น้องเมลกับละไม
ที่ขนมเผ็ดใหญ่เลย
เลย
เอาอีกมา ทั้งหมดเลยเด้
อ่ะ
ถ้าไปเก็บ ทานเลย เอาในหนึ่งเหลือเอา
เอาเช้าเงินเพิ่นหอดดำจะเพิ่นดำให้ดำนาเนี่ยก็พากันไปหา ดำนารับจ้างพี่น้อง
อิ่มไปก่อน
อยู่ไว้อยู่เลย
ไม่รับจะตาย
มาเด้อมาเด้อพี่น้อง
ห้าเปอร์เซ็นต์
อืม มาเริ่มมาเริ่มพี่น้อง เด็กๆปบปะเมื่อยหมดละ น้องใหม่ก็กิน น้องใหม่น้องมิวกินข้าวน้อยเดียวนะ กินข้าวบ่แซ่บ จังเลยน้องเพื่อน
กูจีไข่เกิดเลยยักกู ไปยะ
เฮ็ดกินน้ำพี่น้อง จะเป็นหยัง กินน้ำหลาย
ไม่ต้องคอยดู
คำพูดเดียวกับแซ่บ เด็กๆโป๊ะปะมาละ คลิปนี้สาวนางก็ขอลาไปก่อนเด้อจ้าพี่น้องอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ช่องสาวนางพาแซ่บเด้อจ้าพี่น้องบ๊ายบาย